สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ มังงะเรื่องคู่มือรักคว้าใจคุณสามีนะครับ ก็ผมจะมาต่อในตอนที่สามกับตอนที่สี่มาใหม่นะครับ ถ้าใครอยากดูตอนหน้าก็อดรอหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน แต่ก็ รอหน่อยก็ได้ อืม อืม นายมั่ม พอใจหรือยัง ยายหน้าด้าน พี่ลองพี่ไปเจอกับแพนได้ไง ถิงลี่ไม่มีทางหาหรอกค่ะ ฉันมาจีบเขาต่างหาก เขาจะสนใจฉันได้ไงล่ะ นี่ถ้าเขาไม่ขาดคนจริงๆแล้วก็ ฉันก็จะโดนไล่ตะเพิดไปนานแล้วจ้า ที่รักคะ กินหอยหน่อยนะ เดี๋ยวเขาแกะให้นะ กินเยอะๆเลย นี่พี่ลอง นี่จะกลับบำรุงกำลังเลยเหรอเนี่ย เมื่อคืนเขาเหนื่อยทั้งคืนเลยค่ะ กว่าจะได้นอนก็ดึกแล้ว เลยต้องบำรุงร่างกายกันหน่อย จะได้แข็งแรงใช่ไหมล่ะคะ ฮ่า แผนของพี่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วที่บอกว่าเหนื่อยนี่เหนื่อยแบบไหนหรอ น่าไม่อายจริงๆ โอ้ มาได้สักที พี่ลองค็อกเทลที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ พี่ลองชิมดูหน่อยนะ ฉันไม่ดื่มเอาให้เสริงเพิงเลย พี่ลองไม่คิดจะไว้หน้าฉันหน่อยเลยเหรอคะ หืม พอดีวันนี้เขาปวดหัวมากเลยนะ เลยดื่มเหล้าไม่ได้ งั้นฉันดื่มแทนเขาละกันนะ อืม เหล้ารัมฮาร์ดบังโก แถมยังใส่สปายทัชอีกด้วยเหรอเนี่ย รู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่พี่ลองเป็นคนสอนเหรอ เปล่า ถิงลี่ไม่ได้สอนหรอกค่ะ ฉันโตมากับร้านเหล้าเล็กๆนะ เลยมีความสามารถทางด้านนี้ติดตัวมา เฮ้อ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ บ้านเธออยู่ที่ไหน เดี๋ยวฉันให้หลี่ห้าวไปส่ง ฉันไม่มีบ้านหรอกค่ะ ซ่งอี้หนาน นายมันทุเรศ คนที่พานายมาออกจากนรกนั่นคือฉันไม่ใช่เฉียวซุย สักหน่อยนายจะไม่ได้หรอ เธอเมามากแล้วนะ ทำไมนายถึงไม่เรียกชื่อฉัน พวกนั้นไม่ได้แตะต้องฉันสักหน่อย หืม สังอี้หนานอย่าไปนะ แต่ยังไงก็นายไม่มีทางชอบฉันอยู่ดี เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ปั๊บเข้าให้ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความนี้ให้ฟังนะครับ ชางอี้หนาน เธอละเมอเรียกชื่อฉันแบบนั้น มาทำให้ซึ้งใจเหลือเกิน ถ้าฉันรู้แบบนี้ ฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปแน่ สวัสดีครับทุกคน ผมคือที่เสี่ยวโม่ละเมอเรียกชื่อผม เมื่อกี้นี่เอง ถึงตอนนี้ผมจะไม่ได้มีบท แต่แต่อดใจรอสักนิดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ อ๋อ นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่มันไม่ใช่ห้องของฉันนี่ เออ เมื่อคืน ยังดีที่ไม่ได้โดนอะไรมากกว่านี้ ฮ่า มานี่มากินซุปแก้แห้งซะ กินข้าวให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันให้หลี่ห้าวไปส่งเธอที่บ้าน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปทำงานต่อ เธอต้องทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ปกติฉันทำงานตอนกลางวัน แต่ถ้าลูกค้าสะดวกที่จะคุยขอคุยตอนกลางคืนก็ ฉันก็ไปได้ค่ะ ก็เลยถือว่าต้องทำงานตอนกลางคืนด้วย ยุ่งจังนะ เมื่อคืนฉันต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ ก็ที่ไปจูบเธออยากจะฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย โอ้ เมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ แม่คะ แม่ขา ทำไมเขาทำหน้าแบบนั้นน่ะ หรือว่าเมื่อคืนฉันไปเผลอจูบเขาหรือเปล่าเนี่ย เออ เมื่อคืนฉันจูบคุณหรือเปล่าคะ อืม ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ เมื่อคืนฉันเมามาก แต่ในเมื่อคุณมีแรงเยอะกว่าฉันก็จะไม่ได้ยอมให้ฉันจูบหรอกใช่ไหม ไม่ได้เอาซุปมาให้ฉันกินหรอกเหรอ เธอไปได้แล้ว โอนเงินให้ฉีหยูโม่สามหมื่นหยวนด้วย อ่า สำนักงานทนายความ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เสือหยูโม่เข้ามานี่หน่อย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ออฟฟิศผู้จัดการ เมื่อวานตอนที่หลี่เม่ยไปถ่ายคลิปอยู่จินจื้อหยวน เธอมัวไปทำอะไรอยู่ที่ไหน ฉันก็อยู่ที่จื่อหยวนเหมือนกันค่ะ ฉันเป็นคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็เอาให้หลี่เม่ยเอง ยังจะมาโกหกอีก หลี่เม่ยพูดมาสิ อยู่โม่ ฉันไม่อยากช่วยเธอโกหกนะ เมื่อวานฉันไม่ได้เจอเธอจริงๆนี่นา คลิปนั้นฉันเป็นคนถ่ายเองนะ อย่าลืมว่าตอนนี้เธอกำลังฝึกงานอยู่นะ แค่เป็นเด็กฝึกงานตัวเล็กๆที่ไม่มีความรับผิดชอบ เลยจะเอาชนะใช่ไหม ออกไปซะหลีไม่หลีไม่เธอกลับไปทำงานต่อไป อืมน้อยแน่ เสือจือโม่นี่เธอทำอะไรกันนะ แค่มองหน้าก็รู้ว่าตอแหลขนาดไหน โอ้ย อาจารย์ ระยะเวลาการฝึกงานของเธอกับหลีเม่ยใกล้จะจบแล้ว ส่วนคดีนี้จะเป็นการทำงานที่ใช้ประเมินการฝึกงานของเธอ ส่วนผลลัพธ์น่ะ ถ้าใครสามารถทำงานได้เยอะกว่าคนนั้นจะได้ทำงานต่อ เธอจะเป็นทนายฝ่ายผู้หญิงนะ ตอนนี้ฝ่ายผู้ชายต้องการที่จะหย่า แต่ทางฝ่ายผู้หญิงต้องการที่จะทำให้ผู้ชายชดใช้เงินให้เธอด้วยค่าเสียหายที่ แต่ฝ่ายผู้หญิงต้องการที่จะให้ฝ่ายผู้ชายขอให้ชดใช้เงินค่าบริสุทธิ์ แต่ว่าเรื่องมันซับซ้อน เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงเป็นคนทำผิดก่อน เธอนอกใจฝ่ายผู้ชายก่อน ส่วนที่ฝ่ายผู้หญิงที่จะขอก็คือค่าชดเชยนั่น เพราะว่าเธอก็มั่นใจว่าผู้ชายก็มีชู้เหมือนกัน คดีนี้ค่อนข้างจะที่ชนะยากนะ แต่ว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอแล้วนะ โอ้ คุณนายเฉิงคะ คุณรู้รหัสผ่านมือถือของสามีคุณหรือเปล่า เราสองคนไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วค่ะ ฉันจะรู้ได้ไงกัน ตอนนี้ฉันกำลังปลอมตัวเป็นเด็กนั่งลิงนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใกล้ชิดเขา ขณะช่วยส่งข้อความหาเขาทุกๆสิบนาทีนะคะ แล้วฉันจะพยายามดูรหัสผ่านของเขาเอง ถ้าเฉิงฮั่นหนานมีคนอื่นจริงๆแล้วก็ เขาก็จะต้องมีการติดต่อกันบ้างละ ถ้าฉันสามารถเอาประวัติการโทรของคนอื่นๆมาได้แล้วก็จะไปสืบต่อก็ได้นะ โอ้ สือยูโม่เหรอ ท่านประธานเฉิงคะ ดื่มสักแก้ว หวังว่าวันนี้คุณจะคุยธุรกิจได้ราบรื่นนะคะ โอ้ การลงนามในโปรเจกต์นี้จะสามารถสร้างรายได้ให้ร้อยล้านดอลลาร์ให้กับเราเลยทีเดียว แต่ประธานของบริษัท แต่ประธานของบริษัทนัดเจอยากเหลือเกิน ยากจริงๆครับ คนอื่นๆก็นัดไม่ได้เลย นี่ถือว่าเป็นโอกาสของเราแล้วล่ะ โอ้ ท่านประธานเลยไม่คิดว่าคุณจะมาด้วยตัวเองเป็นเกียรติมากครับ มาทำงานที่นี่วันแรกก็ได้เจอเลยถึงลี่เลยเหรอ หวังว่าเขาจะไม่พูดเรื่องที่ฉันเป็นทนายออกมาไม่งั้นฉันเฉิงฮั่นหนานไล่ตะเพิดแน่ เธอหัวเราะอะไร เออ ฉันได้เจอคุณอีกครั้ง ฉันเคยรู้สึกว่าโชคดีจริงๆเลยนะคะ ท่านประธานเลย คุณได้รู้เรื่องสัญญา ติ้งตอง ติ้งตอง หืม อืม ฉันอยู่ตรงนี้ เธอกลับสนใจแต่ฮั่นหนาน ฉันอยู่ตรงนี้ คุณสนใจแต่ฮั่นหนาน ตาบอดหรือยังไงเนี่ย หรือว่าเฉิงฮั่นหนานจะให้เงินเธอเยอะกว่าฉัน ฮ่า เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความนี้ให้ฟังนะครับ เฉิงฮั่นหนานเป็นนักธุรกิจ นี่มันยากจริงๆเลยว่าแต่สือจิมั่วนี่ตัวเล็กสเปคฉันเหมือนกันนั่นเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เรื่องธุรกิจสำคัญกว่า เกิดเป็นผู้ชายอ่ะนะ มีเงินก็ต้องมีผู้หญิงเข้าหาเป็นธรรมดา